ซันซิลนาโนคอมเพล็กซ์ เรโซนา dry spray ใหม่
ทีมที่ แปด เขาให้เหตุผลสั้นๆ ง่ายๆเลยว่าเวทีนี้เขาต้องการเงินครับ เพื่อไปรักษาพ่อกับแม่ครับ ที จี ที สี่สิบ อัดกัลยาณคุป
อยากได้เงินครับ แม่ผมเป็นโรคหัวใจครับ รอผ่าตัดครับ
ผมชนะขึ้นมาผมก็เอา เงินที่ได้มาก็รักษาพ่อแม่ผมเราพ่อแม่เนี่ยมันต้องมาที่หนึ่งอยู่แล้ว
ซาบซึ้งนะคะกับผู้แข่งขันคนนี้ เขาคงรักแม่เขามากเลยอะค่ะ
รอบนี้มีความสำคัญสำหรับชีวิตแล้วก็ครอบครัวของผมครับ
และนี่คือ ที จี ที สี่สิบ อัดกัลยาณคุปต์นะครับ และนี่คือ ที จี ที สี่สิบ คุณอัดกัลยาณคุปต์ครับ โอ้โห วันนี้มีพลังจริงนะฮะ
คุณนิรุตครับเป็นไงครับฟังเสียง
เชิญเลยครับ
saxophone ของเขา
มีความ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเป่า และเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคนฟังรวมทั้งอารมณ์ของผู้เป่าด้วย
สามัคคีชุมนุมโอแรงทรายเป็นเพลงผมว่าเนื้อหาดีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เน้นย้ำเรื่องความสามัคคีนัยยะสื่ออย่างนั้นหรือเปล่าครับ
นะครับ
ครับเวลาพูดตอนนี้อะไรพยักหน้าหมดแล้วครับตอนนี้ ครับ
ก็ขอให้โชคดีครับขอให้โชคดีครับ
เชิญครับเชิญ ครับขอบคุณคุณนิรุตครับคุณหมอชิตาแล้วครับ
ก็ เมื่อกี้คือพยายามฟังอยู่ว่าเพลงอะไร แต่พอรู้ว่าเป็นเพลงนี้ก็รู้สึก เออ พอมันเป็นทำนองนี้มันก็ดูสามัคคีแบบนุ่มนวลดีนะคะ แล้วก็มีเปลี่ยนจังหวะด้วย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาคุณเล่นไปอ่ะ ดวงตาคุณมันทำให้เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความหวังมาก ก็ขอให้ความหวังคุณสำเร็จก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณครับคุณพิญโยแล้วครับ
เอ่อต้องนับถือคุณอาจนะครับในเรื่องของฝีมือ แล้วก็ผมชอบเรื่องของการดีไซน์โชว์ของคุณอะเพลงที่คุณเลือกมามันเหมาะกับประเทศชาติเราเหลือเกินนะครับ คะแนนความสามารถของคุณ กองหนึ่ง กับคะแนนดราม่าของคุณอีกกองหนึ่ง ถ้าใครไม่โหวตให้คุณผมว่าไม่ใช่คนไทยแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห อย่างนี้เลยเอาละครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้เลยนะฮะความตั้งใจของผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยจะเข้าสู่รอบ
ครับ
final หรือเปล่านะฮะอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าชอบเขานะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับแล้วพิมพ์เลยครับ ที จี ที สี่สิบ นะครับส่งไปที่ สี่แปดสาม แปดเก้าเก้าเก้า นะครับ
และนี่ก็คือ ที จี ที สี่สิบ อัดกัลยาณคุปต์